ไอ้นั่นจะหักคอเอาเลยก็ได้เด้ หรือจั่งใด
หักคอ
จะได้บ่ต้องเปลืองเงินเจ้าของอีก
หักคอโลดแหล้ว
มื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกก็หว่านโลด
ครับ
หักคอโลดแล้ว
แม่นๆ ผมก็ว่าจั่งซั้นล่ะ เพราะว่าไอ้เจ้าของ
ไถก็เสียเงินอีก
เจ้าของก็ติดงานพร้อมนะ จั่งบ่ได้มาดู
นั่นแหล้ว หักคอโลด
แม่น ดีกว่าบ่ได้เฮ็ด เดี๋ยวฝนตกมามันสิยาก
ไหว
ทางลุ่มน่ะมันสิเข้าบ่ได้รถ
เพราะว่ามื้ออื่นที่ฝนจะตกอีก ถ้าตกอย่าหว่านเด้อล่ะ
ครับ
<laughs> เพราะผมก็จะวิ่งผ่านตรงนี้ว่าไปปั่นให้นักคิดนั่น ถ้าฝนตกเพิ่นก็บ่หว่านกันล่ะ
โอ้ สรุปพ่อสิมานี่ก่อนหมู่แม่นบ่มื้ออื่น
บ่ จะไปปั่นให้เพิ่นก่อน เพิ่นจะหว่านแต่เช้า นี่ก็หว่านท่าไว้โลด ถ้าฝนบ่ตกหั่น
ผมเริ่มมาจากไสก่อน
ฮะ จากหัวนู่นมาก็ได้นะ ต้องให้เทิงน่ะ
ให้ผมหว่านเลยแม่นบ่ หว่านแล้วก็เดี๋ยวอีพ่อสิมาปั่นเอานำก้นบ่ ก็ได้
เดี๋ยวจะมาหว่านตาม เอ้ย ปั่นตามก้นหรอก
ได้ ได้ เดี๋ยวผม
แต่เบิ่งฝนเนี่ยล่ะ
<laughs> โอเคครับ
ถ้าบ่ตกแรงก็หว่านโลด
ครับ